กราบสวัสดีคุณผู้ดูผู้ฟังทุกท่านนะครับ ผมกลับมาพบกับติวบอลเต็งนะครับ รายการที่จะพาทุกท่านมาวิเคราะห์บอลเด็ดวิจารณ์บอลเด่นที่น่าลงทุนนะครับผมประจำวันพฤหัสบดีนะครับที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันอีกเช่นเคยนะครับ โดยค่ำคืนนี้ ก่อนอื่นนะฮะเราไป อัปเดตนะครับผลการแข่งขันที่เราได้วิเคราะห์ไว้เมื่อวันก่อนนะครับผมคู่แรกเป็นทาง มิดเดิลสโบรพบกับเวสต์บรอมนะครับคู่นี้ผมมองจากเกมในบ้านของ มิดเดิลสโบรนะครับที่ดูดีกว่าเกมเยือนของเวสต์บรอมมากๆนะครับก็น่าจะเป็นฝ่ายที่เก็บชัยชนะในบ้านไปนะครับสุดท้ายพวกเขาก็ทำได้จริงๆนะครับยิงสองประตูรวดในครึ่งหลังนะครับเก็บชัยชนะไปนะครับคู่ที่สองสวอนซีกับบอร์นมัธคู่นี้เลื่อนนะครับคู่ที่สามเป็นเชลซีพบกับลิวนะครับคู่นี้ผมมองว่าเป็นเชลซีนะครับที่ตอนนี้ฟอร์มเริ่มกลับมาดีนะครับแล้วก็เกมในบ้านฤดูกาลนี้เนี่ยแพ้นับครั้งได้เลยนะครับน่าจะไม่เกินมือที่จะเก็บชัยชนะไปสุดท้ายก็เป็นไปตามคาดนะครับเก็บชัยชนะไปได้สอง สองประตูต่อศูนย์นะครับคู่สุดท้าย บียาร์เรอัลกับยูเวนตุสนะครับคู่นี้จริงๆค่อนข้างสูสีเลยนะครับแต่ฟอร์มโดยรวมเนี่ยทำให้ผมเอ็นเอียงไปทางเจ้าบ้านอยู่นิดนึงนะครับสรุปนะครับนัดนี้ยูเวนตุสนำไปก่อนนะครับแต่ว่าเจ้าบ้านก็ตามมาตีเสมอได้ช่วงท้ายเกมนะครับเลยจบที่เสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับสรุปก็คือเราวิเคราะห์ถูกไปสองคู่พลาดไปหนึ่งเลื่อนหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของค่ำคืนนี้บ้างนะครับค่ำคืนนี้ ก็มีสี่คู่เหมือนเดิมนะครับคู่แรกเป็นโอลิมปิกอสนะครับพบอตาลันตาคู่ที่สองเป็นอาร์เซนอลนะครับพบกับวูฟนะครับ คู่ที่สามเป็นนาโปลีพบกับบาร์เซโลนาและคู่สุดท้ายกลาสโกว์เรนเจอร์สพบกับดอร์ทมุนด์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่แรกของค่ำคืนนี้กันนะครับคู่แรกของค่ำคืนนี้เราอยู่ในศึก ยูโรปาลีกนะครับเป็นโอลิมปิกอสพบกับอตาลันตานะครับคู่นี้เริ่มเตะกันเที่ยงคืน สี่สิบห้า นะครับคืนวันพฤหัสตามเวลาบ้านเรานะครับผมมาดูทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนนะครับสิบนัดล่าสุดของโอลิมปิกอสนั้นอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะครับชนะหกเสมอสองแพ้สองนะครับนัดล่าสุด บุกไปเยือนนะครับวอลลอสนะครับ เอ็น เอฟ ซี นะครับเก็บชัยชนะไปนะครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับในส่วนของ เกมรับในบ้านของโอลิมปิกอสนะครับช่วงหลังนะครับสี่นัดล่าสุดที่เปิดบ้านนั้น ก็โชว์ฟอร์มดีนะครับเก็บชัยชนะไปได้ทั้งสี่ครั้งนะครับเรียกได้ว่าโอเคมากนะครับสำหรับเกมรับในบ้านของโอลิมปิกอสช่วงหลังมานี้นะครับมาดูทางฝั่งทีมเยือนนะฮะ อตาลันต้าสิบนัดล่าสุดผลงานค่อนข้าง drop ลงไปนะครับชนะสามแพ้สามนะครับเสมอสี่นะครับนัดล่าสุดนี่บุกไปเยือนฟิออเรนติน่านะครับก็พ่ายไปนะครับด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับในส่วนของ เกมเยือนอื่นๆของอตาลันต้านะครับสี่ครั้งล่าสุดที่พวกเขาออกไปเยือนนั้นแพ้ให้กับฟิออเรนติน่าไปแค่ครั้งเดียวนะครับที่เหลือก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแม้ว่าจะเก็บชัยชนะไปได้ครั้งเดียวเหนืออูดิเนเช่เท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับในส่วนของเกมเยือนของอตาลันต้านะครับภาพภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับ นัดนี้นะครับเป็นครั้งที่สองนะครับที่ทั้งคู่เจอกันนะครับหลังจากที่แล้วเป็นทางอตาลันต้านะครับเก็บชัยชนะไปได้ในก่อนในเลกแรกนะครับซึ่งหากมองจาก สถิติโดยรวมนะครับในฤดูกาลนี้นะครับ ทั้งเกมรับของโอลิมปิกอสแล้วก็เกมเยือนของอตาลันต้านั้นเนี่ยครับต่างก็ดูดีไม่แพ้กันนะครับแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยฟอร์มของอตาลันต้านั้นเรียกได้ว่าค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับ เจ็ดนัดล่าสุดเนี่ยชนะ ในนัดที่เจอกับโอลิมเปียกอสเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองครับซึ่งมองว่าฟอร์มโดยรวมของโอลิมเปียกอสนั้นดูดีกว่ามากกันนะครับทั้งเกมในบ้านที่สี่นัดล่าสุดเนี่ยชนะไปทุกนัดนะครับอีกทั้ง นัดนี้เนี่ยทีมเยือนอย่างอตาลันต้าเนี่ยมีตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บพ่วงมาอีกหลายคนนะครับจบเกมนี้คาดว่าน่าจะเป็นฝ่าย เจ้าบ้านอตาลันต้านะครับที่สามารถเก็บชัยชนะไปได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่ที่สองนะครับคู่ที่สองเราอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับเป็นอาร์เซนอลนะครับจะเปิดเอมิเรตส์สเตเดียมนะครับรับการมาเยือนของวูฟนะครับคู่นี้ เตะชิปไปอีกสองชั่วโมงนะครับตีสองสี่สิบห้านะครับคืนวันพฤหัสตามเวลาบ้านเรานะครับเดี๋ยวมาอัปเดตอันดับบนตารางคะแนนกันสักนิดหนึ่งนะครับเป็นเจ้าบ้านนะครับอาร์เซนอลทีมจากอันดับที่หกมีสี่สิบสองแต้มนะครับจะเปิดเอมิเรตส์สเตเดียมนะครับรับการมาเยือนของวูฟนะครับทีมจากอันดับที่เจ็ด ที่ตอนนี้มีสี่สิบแต้มนะครับแต้มห่างกันเพียงแค่สองแต้มเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนนะครับสิบนัดล่าสุดของอาร์เซนอลก็อยู่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับชนะห้านะครับแพ้สามเสมอสองนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับเก็บชัยชนะเหนือเบรนท์ฟอร์ดไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับในส่วนของเกมรับอื่นๆนะครับในบ้านนะครับห้าครั้งล่าสุดที่พวกเขาเปิดบ้านนั้นแพ้ไปเพียงแค่สองครั้งนะครับนัดที่เจอจ่าฝูงแมนซิตี้แล้วก็นัดที่เจอกับลิเวอร์พูลนะครับจะเห็นว่าที่แพ้ก็คือเจอทีมใหญ่ๆนั้นนะครับก็แพ้ไม่ได้น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะในส่วนของเกมในบ้านของอาร์เซนอลนะครับมาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับ วูฟสิบนัดล่าสุดนี้โอ้ฟอร์มสวยเลยนะฮะชนะเจ็ดนะครับแพ้เพียงแค่สองเท่านั้นเองเสมอหนึ่งนะฮะ นัดล่าสุดเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้นะครับเก็บชัยชนะแบบในบ้านไปชิวๆนะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับในส่วนของ เกมเยือนของวูฟนะครับสี่ครั้งล่าสุดที่พวกเขาออกไปเยือนนะครับก็สามารถเก็บชัยชนะได้ทุกครั้งพร้อมกับสามคลีนชีตนะครับวูฟช่วงหลังมานี้ โชว์ฟอร์มโหดเหลือเกินนะฮะ ภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับ สิบจากสิบนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับก็ดูเหมือนว่าทาง บอลของทั้งคู่เนี่ยค่อนข้างสูสีเลยทีเดียวนะครับแต่หาก เจาะลึกลงไปในเกมที่วูฟมาเยือนเอมิเรตส์สเตเดียมนั้นนะครับสี่นัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาไม่แพ้เลยสักนัดนะครับอีกทั้ง จากเกมรับในบ้านของอาร์เซนอลนะครับฤดูกาลนี้นะ ที่แม้ว่าโดยรวมจะดูดีนะครับแต่หากมองในลีกเนี่ยแต่ตอนนี้นะครับสิบเอ็ดนัดล่าสุดที่พวกเขาไป ที่พวกเขาไปเยือนขออภัยนะครับ ตอนตอนนี้ สิบเอ็ด นัดนะครับล่าสุดที่พวกเขาแพ้ไปนะครับเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองสำหรับเกมในบ้านของอาร์เซนอลนะครับแต่หากว่าฟอร์มโดยรวมของทุกรายการนะครับของอาร์เซนอลนะเกมในบ้าน ห้า นัดล่าสุดพวกเขานะครับชนะไปเพียงแค่สองนัดเท่านั้นเองนะครับสวนทางกับเกมในลีกเลยนะฮะซึ่งสวนทางกับวูฟนะที่แข็งแกร่งมากในส่วนของเกมเยือนนะครับสี่นัดล่าสุดเนี่ยสามารถเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดนะครับซึ่งจากทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานะครับก็ มีความเป็นไปได้นะครับว่าวูฟน่าจะเป็นฝ่ายบุกมาเก็บชัยชนะไปได้ในนัดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่ที่สามของค่ำคืนนี้นะครับเราอยู่ในศึกกลับมาวกกลับมาที่ยูโรป้าอีกครั้งหนึ่งนะฮะเป็นนาโปลีนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางบาร์เซโลนานะครับคู่นี้เตะกันดึกเลยนะครับตีสามนะครับคืนวันพฤหัสตามเวลาบ้านเรานะครับเดี๋ยวมาดูทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนนะครับสิบนัดล่าสุดของนาโปลีนั้นแม้ว่าจะเก็บชัยชนะได้ไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ก็แพ้ไปเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับหนักเสมอนะเสมอห้านะครับนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปเยือนกายารีนะครับก็จบสกอร์ไม่ลงนะครับทำให้จบที่เสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งแบ่งกันไปคนละแต้มนะครับในส่วนของ เกมเกมรับในบ้านของนาโปลีนะครับห้าครั้งล่าสุดที่พวกเขา เปิดบ้านนั้นนะครับก็แพ้กับสเปเซียนะครับเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับอีกสี่นัดที่เหลือก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแม้ว่าจะหนักเสมอก็ตามนะก็เรียกได้ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับเกมในบ้านของนาโปลีนะครับมาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับบาร์เซโลนาสิบนัดล่าสุดนี้สวยสดงดงามมากนะครับไม่แพ้เลยสักครั้งนะครับ นัดล่าสุดนะครับบุกไปเยือนบาเลนเซียนะครับถล่มบาเลนเซียเละเทะเลยนะครับสี่ประตูต่อหนึ่งแล้วก็ในส่วนของเกมเยือนอื่นๆของบาร์ซ่านะครับเจ็ดครั้งล่าสุดที่พวกเขาออกไปเยือนนี่ก็ยังไม่แพ้ใครเลย ดูดีมากๆนะครับสำหรับเกม ของบาร์เซโลนาช่วงหลังมานี้นะครับภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับ จากเจ็ดนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับจะเห็นว่าเป็นทางเจ้าบุญทุ่มนะครับที่จะดูเหนือกว่าอยู่พอสมควรนะครับแต่จากเลกแรกที่ทั้งคู่เจอกันของศึกนี้นะครับเป็นทาง บาร์ซ่านั้นทำได้แค่เสมอเท่านั้นเองนะครับซึ่งนัดนี้นะครับหากมองจากสถิติโดยรวมแล้วนะครับ ก็ จะเห็นว่าทางบาร์ซ่านั้นทำได้ไม่ค่อยดีนักในส่วนของเกมเยือนนะครับเนื่องจากในลีกเนี่ยพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ไปแค่สี่นัดเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าช่วงที่ผ่านมานี้เกมเยือนของบาร์ซ่านั้นดูดีขึ้นมากนะครับตอนนี้ใน เก้าครั้งล่าสุดที่ออกไปเยือนเนี่ยพวกเขาแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับและทางนาโปลีนะครับช่วงสามนัดล่าสุดเนี่ยฟอร์มค่อนข้างฝืดนะครับเสมอมาทั้งสามนัดติดกันแล้วนะครับและเกมในบ้านห้านัดล่าสุดเนี่ยก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่สองครั้งนะครับทำให้ตอนนี้บาร์ซ่านั้นมีโอกาสสูงกว่ากับที่จะ บุกมาแล้วก็เก็บชัยชนะไปครองได้นะครับสำหรับคู่ของนาโปลีแล้วก็บาร์เซโลนานะครับมาดูคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับเป็น ไฮไลท์ของค่ำคืนนี้เลยนะครับเป็น กลาสโกว์ เรนเจอร์ส นะครับจะเปิด ไอบร็อกซ์ กับรับการเยือนของ บรูเซีย ดอร์ทมุนด์นะครับ คู่นี้ก็เตะกันตีสามนะครับเวลาเดียวกันกับคู่เมื่อกี้เลยนะครับมาดูทางฝั่ง เจ้าบ้านกันก่อนครับ เรนเจอร์ส นะครับสิบนัดล่าสุดดูดีมากๆเลยนะครับแพ้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับชนะหกเสมอสามครับนัดล่าสุดบุกไปเยือนดันดียูไนเต็ดนะครับก็เสมอไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับในส่วนของเกมรับในบ้านของเรนเจอร์สนั้นโอ้โหโหดมากนะครับเกมของเรนเจอร์สฤดูกาลนี้นะสี่ครั้งล่าสุดเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดพร้อมกับคลีนชีททุกนัดนะครับเรียกว่าโหดจริงๆครับเรนเจอร์ช่วงนี้นะมาดูทางฝั่งทีมเยือนนะครับดอร์ทมุนด์นะครับค่อนข้างแผ่วลงไปหน่อยหลังจากเออร์ลิงฮาแลนด์เจ็บนะครับชนะหกแพ้สี่นะครับจากสิบนัดล่าสุดนัดล่าสุด หลังจากแพ้ให้กับ กลาสโกว์ เรนเจอร์ส เมื่อนัดก่อนนะครับก็ไประบายความแค้นกับมึนเช่นกลัดบัคนะครับถล่มไปเละเทะเลยหกประตูต่อศูนย์ในนัดนี้ไม่มีฮาแลนด์ด้วยนะฮะในส่วนของ เกมเยือนนะครับอื่นๆของดอร์ทมุนด์ครับห้าครั้งล่าสุดที่พวกเขาออกไปเยือนนะครับก็ สามารถเก็บชัยชนะมาได้สามครั้งนะครับก็นัดล่าสุดนี้ก็ดูดีขึ้นหน่อยที่ไปเยือนกับยูเนียนเบอร์ลินนะครับเก็บสามประตูแบบ สวยสดงดงามนะครับด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์นะครับ ภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับ นัดนี้นะครับเป็นนัดที่สองนะที่ทั้งคู่เจอกันนะครับหลังจากนัดที่แล้วเป็นทางเรนเจอร์สนะครับที่บุกมาเก็บชัยชนะไปแบบเหนือความคาดหมายนะครับสี่ประตูต่อสองนะครับซึ่งนัดนี้คาดว่าน่าจะเป็นงานยากสำหรับดอร์ทมุนด์แล้วนะครับเพราะว่า เกมรับในบ้านของเรนเจอร์สนั้นฤดูกาลนี้โหดมากนะครับในลีกยังไม่แพ้ใครเลยนะครับอีกทั้งเกมในบ้านนะครับเก้านัดล่าสุดของเรนเจอร์สนั้นกวาดชัยชนะได้ทั้งหมดโดยไม่เสียสักประตูเดียวนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยดอร์ทมุนด์นะครับที่หลังจาก พ่ายแพ้ให้กับเรนเจอร์สมาเนี่ยก็ได้ไประบายความแค้นนะครับกับมึนเช่นกลัดบัคนะครับด้วยสกอร์หกประตูต่อศูนย์อย่างที่ผมบอกนัดนี้เนี่ยไม่มีฮาแลนด์นะครับแล้วก็ในส่วนของเกมเยือนนะครับที่แม้ว่า จะไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ทุกนัดช่วงหลังมานี้นะครับแต่อย่างน้อยๆนะครับทางดอร์ทมุนด์ก็ยิงได้ยิงประตูได้ทุกนัดที่ออกไปเยือนนะครับนัดนี้นะครับ คาดว่าน่าจะ ยากนะครับที่จะ บุกมาเก็บชัยชนะเรนเจอร์สนะครับอย่างแย่เนี่ยผมว่า น่าจะจบลงที่การเสมอนะครับสำหรับคู่ของยักษ์ใหญ่ของทั้งสองทีมคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับอย่าง กลาสโกว์ เรนเจอร์ส และก็ ดอร์ทมุนด์นะครับคู่นี้ผมมองว่าน่าจะจบลงที่การเสมอแล้วก็น่าจะเป็น กลาสโกว์ เรนเจอร์ส ครับที่ น่าจะเป็นผ่าน เป็นฝ่ายผ่านเข้ารอบต่อไปได้นะครับและนี่คือทั้งหมดของติวบอลเต็งในค่ำคืนนี้นะครับก็ขอให้คุณผู้ดูผู้ฟังทุกท่านนะครับรับชมฟุตบอลอย่างมีความสุขนะครับจะลงทุนลงอะไรไปก็ขอให้ลงไปอย่างมีสตินะครับสำหรับคืนนี้หมดหน้าที่ผมแล้วต้องขอตัวลาไป